เจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตอำเภอคลองใหญ่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจับงูเหลือมตัวขนาดใหญ่กำลังเลื้อยเข้าท่อน้ำหลังบ้านพักคนงานที่บริเวณห้องแถวที่พักคนงานไม่มีเลขที่หมู่ที่ 2 ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดจึงประสานงานไปยังนายอาทิตย์หนองแพประธานเขตเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตอำเภอคลองใหญ่ที่ชำนาญในการจับสัตว์เลื้อยคลานพร้อมอุปกรณ์ในการจับงูโดยใช้ไม้ยาวกว่า 2 เมตรเข้าไปตรวจสอบพบเป็นห้องแถวไม่มีเลขที่เป็นบ้านพักคนงานของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลคลองใหญ่และมีท่อน้ำขนาดกลมโบกปูนเป็นรูวงกลมอยู่ข้างหลังห้องแถวซึ่งเป็นรางน้ำยาวมีรูวงกลมและที่บริเวณตรงปากท่อพบงูเหลือมขนาดใหญ่กำลังเลื้อยเข้าไปในรูท่อน้ำนายชายสออายุ 42 ปีเป็นแรงงานชาวพม่ากำลังนั่งล้างจานอยู่ข้างห้องแถวที่ตัวเองพักอาศัยอยู่ได้เหลือบไปเห็นงูตัวนี้กำลังเลื้อยเข้าท่อน้ำตนเองเลยลุกขึ้นและจับหางงูดึงเอาไว้รีบแจ้งไปยังเจ้าที่กู้ภัยทันทีจากนั้นเจ้าที่กู้ภัยและคนงานได้ช่วยกันดึงหางออกมาได้ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีวัดได้ความยาว 3 เมตร 50 เซนติเมตรน้ำหนัก 15 กิโลกรัม